ดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ วันนี้จะพามาดูนะคะวีโก้คันนี้สวยมากเลยสีน้ำเงินนะคะ แต่งได้สวยมากเลยค่ะ วันนี้ลูกค้ามาติด Awning นะคะ ลูกค้าเลือกไซส์ สองจุดห้า ความกว้างนะคะ ความกว้างกับตัวรถนะคะ สองจุดห้า เมตรนะคะ แล้วตัว Awning อ่ะยื่นยาวออกมาได้ สาม เมตรนะคะ ติดออกมากำลังสวยเลยนะคะ ถือว่าสวยเลยค่ะ สวยมากค่ะ แล้วลูกค้านะคะ เลือกคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม นะคะ ที่มีฉายาว่าเจ้าปีกเครื่องบินนะคะ อ่าเดี๋ยวจะพามาดูคานนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยมาก ทางเรานะคะจะเลือกคานให้เหมาะกับรถแต่ละคันนะคะ หมายความว่าความยาวของคานนะคะ เราจะเลือกให้มันสวยงามค่ะ ให้เหมาะกับรถนะคะ จะไม่ให้มันยาวเกินไป จะไม่ให้มันสั้นเกินไปนะคะ จะให้มันสมส่วนกับตัวรถพอดีนะคะ สวยงามมากค่ะ Awning ก็แข็งแรงมากเลยนะคะ นี่ สวยงามมากค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ เรามีบริการติดตั้งและจัดส่งทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเราจะมาอัปเดตให้ชมหน้าเพจกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศเลยนะคะ สวัสดีค่ะ